แล้วผีมันจึกจึกอยากจะกระซิบมาดูเอาอยู่อาบ้าเห็นเดินใกล้อย่ามาเรื่องได้นะหนูเอาอยู่ทำเป็นจับนู้นจับนี้จะเจอแบบนี้นะหนูเอาอยู่คารมของพ่อของนี้ถึงเล่นให้ เราเอาอยู่ ไม่รู้สิท่าหรือว่าบ้าไปแล้วจะมาแสดงว่าจีบดูอย่างนี้ถึงคราวเพราะเสียแล้วนะคุณพี่แล้วจะรู้ดีว่าพี่แพ้ไปอะ สนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียว เอาอยู่สบายสบายก็เพราะว่าหนูเอาอยู่ เจ้าชูดูดอนมาเยอะยิ่งก็ชูเหลือเกินนะหนูเอาอยู่ฉันเป็นว่าตามว่ารวยเนี่ยให้แต่สวยเพราะหนูเอาอยู่ไม่รู้สิดีไหมก็ไม่ชอบอะไรแต่หนูเอาอยู่เอาอกกระใจสุดฤทธิ์แน่ใจ จะเอาหน้าอยู่ ไม่ได้เล่นตัวแต่กลัวจะเสียเธอว่าพี่จะมาหลอกฉันไข่แดงก็เลยเป็นผู้หญิงที่ดูร้ายแน่ไม่ยอมไม้แค่นั้นหนูเอาอยู่ สนั่นหวั่นไหวอีกแล้ว สบายสบายก็เพราะว่าหนูเอาอยู่ โยกได้นะคะน้องสาวด้านหน้าน่ารักอ่ะ แล้วผีนี่มันจึกจึกอยากจะกระซิบปะโนเอาอยู่อาบ้าเห็นเล่นใกล้ออกมาเรื่องได้นะหนูเอาอยู่ทำเป็นจับนู้นจับนี้ฉันเชื่อแบบนี้นะหนูเอาอยู่คารมของพ่อของนี้ถึงเล่นให้ดูเพราะหนูเอาอยู่ ไม่รู้สิเธอหรือว่าบ้าไปแล้วจะมาแสดงว่าจีบดูอย่างนี้ถึงคราวเพราะเสียแล้วนะคุณพี่แล้วจะรู้ดีว่าพี่แพ้ไปอะ สนั่นหวั่นไหวอีกแล้ว เอาอยู่สบายสบายก็เพราะว่าหนูเอาอยู่ เจ้าสู่ดูเดินมาอย่ายิ่งก็ชูเหลือเกินนะหนูเอาอยู่ฉันเป็นว่ารามรวยเนี่ยให้สวยพอหนูเอาอยู่ไม่รู้สิดีไหมก็ไม่ชอบได้แต่หนูเอาอยู่เอาออกกระใจสุดฤทธิ์แน่ใจไม่ผิดจะเอาน้อย ไม่ได้เล่นตัวแต่กลัวจะเสียเธอว่าพี่จะมาหลอกฉันไข่แดงก็เลยเป็นผู้หญิงที่ดูร้ายแน่ไม่ยอมไม้แค่หนูเอาอยู่ แบบนี้อันหนู เอาอยู่ เอาอยู่สบายสบายก็เพราะว่าหนูเอาอยู่ สนั่นหวั่นไหวตลอดเลยด้านข้าง น่ารักอ่ะ เอาอยู่สบายสบายก็เพราะว่าหนูเอาอยู่ ว้าว ใครตบมือดังขอให้รวยให้รวย สุดๆเลยนะ ตลอดเลยนะที่รักอ่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีชาว เชียงราย น่ารักอ่ะไหนเชียงรายขอเสียงหน่อยสิคะ สุดยอดเป็นไงคะคุณแม่เป็นไงบ้างคะ เห็นหมีไหมคะ แม่บอกเห็นเหมือนกันนะจ๊ะ <laughs> น่ารักสวัสดีนะคะสวัสดีชาวจังหวัดเชียงรายทุกท่านเลยวันนี้จ๊ะคันหูหรือว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นจ๊ะ อาสยาม อย่างนี้นะลูกสาวจ๊ะคันหูหรือว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นจ๊ะ อาสยาม อย่างนี้นะคะนะหลายๆคนบอกว่าแหมตั้งแต่เข้าอาสยามนี่ดูตอแหลขึ้นเยอะเลยนะพี่จ๊ะอ่ะ บอกไว้เลยนะลูกนะถ้าเข้าอาสยามไม่ตอแหลสู้ใบเตยอาสยามไม่ได้แน่ๆ โอ้โห เหมือนแฟนคลับเยอะไหนแฟนคลับพี่ใบเตยขอเสียงหน่อยสิคะ แฟนคลับจ๊ะมีของแจก ขับใบเตยนะเมื่อกี้นะ